โอเค สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับช่อง whatgg นะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในเกม HoN กันอีกเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ออกของมาแล้วนะครับ สังเกตได้ว่าผมจะซื้อวอร์ดฟ้าและวอร์ดส้มมา 2 ต้นนะครับ ซึ่งแน่นอนวอร์ดส้มเนี่ยผมเอามาปักฟาร์ม และวอร์ดฟ้าเนี่ยผมก็เอามาปักฟาร์มเช่นกันนะครับ เพื่อป้องกัน warbeats ไม่ให้ warbeats นั้นฟาร์มได้นะครับ โอเค เรามาแนะนำฮีโร่กันหน่อยดีกว่า โดยฝั่งผมก็จะมีมาริเคน Soul Reaper เดเวลเลอร์ กบ และฮัมเมอร์ครับผม ฝั่งศัตรูก็จะมี วอร์บิท ฟาโล แม็กมัด ชิ slither ครับผม หรือว่างูพิษนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปักวอร์ดกันฟาร์มเรียบร้อย ผมเริ่มเกมไปได้ไม่ถึงนาทีนะครับฮัมเมอร์ก็ได้เปิด first blood ชิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าข้างบนไป gank กัน 3 คนนะ ที่ด้านบนนะครับฮัมเมอร์ก็เก็บชิไปอีก 1 ตัวแล้วนะครับ รูปเกมสวยมากนะครับ เลนบนทำเลนได้ดีมากนะครับ อ้าวหลังจาก warbeats ฟาร์มไปได้ไม่ถึง 2 นาทีนะครับ ก็ได้ออกมาฟาร์มข้างนอกนะฮะ เพราะว่าโดนวอร์ดของผมแก้เข้าไป เขาน่าจะปักวอร์ดฟ้าแก้แหละ แต่ว่าอาจจะปักไม่ถูกเนาะ ก็เลยไม่โดนวอร์ดผม จึงต้องออกมาฟาร์มที่เลนล่างแบบกับแบ็กมัดแบบนี้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ฮัมเมอร์ก็ได้มาช่วยผมเวลที่เลนล่างแล้วนะครับฮัมเมอร์จะต้องการบางตัวที่อยู่ด้านล่างนี้แน่ๆ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ตอนนี้ผมก็เวล 6 แล้ว
ทวิตเตอร์มานะ
พร้อมที่จะเข้า fight แล้วครับ
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
รถที่มันน่า deny จริงๆ deny มันสักหน่อย แบ็กมัดเดินมาอย่างนี้มีประเด็นแน่นอนนะครับผม ฮัมเมอร์ stun ไปแล้วนะครับ ผมก็กด skill 1แม็กมัดก็เสียบกลับเข้ามา ผมก็กด ulti สับเข้าไปตีไปอีกหนึ่งครั้งแล้วครับ เรียบร้อยแล้วนะแม็กมัด ศพแรกของผม หลังจากนี้จะมี fight ต่อหรือไม่นะครับ slither ฮัมเมอร์ stun เข้าไปแล้ว ผมก็ยังเหลือ skill 1เข้าไปทำ damage ปรากฏว่ามันกด ulti เฉยเลย
ไม่ทัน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 ใจเย็นใจเย็น
โอ้ไม่รอดแน่ๆ warbeats มาจากไหนไม่ทราบได้นะครับตีผม
ว่าแล้วทำไมห้าวจัง
ก็แตกไปด้วยพิษของ slither เรียบร้อยนะครับ
ว่าแล้วทำไมมันห้าวแบบ
ต้นเกมแบบนี้ผมก็จะออกมาเป็นบัตรชาลิตนะครับ เท้าแดงแล้วก็เสื้อกันหนาว 500 นะช่วยป้องกันเวทได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็ heal mana ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะว่าเรามี skin heal เลือดนะครับ แม็กมัดเดินมาอย่างนี้มีประเด็นแน่นอนเสียบเข้ามาแล้วนะครับฮัมเมอร์ stun ผมกด skill 1แล้ว warbeats กด ulti เข้ามาตบนะครับ โดนพิษของ slither แล้วก็หายไปอย่างรวดเร็วนะครับ มาเลเคนที่ลงมา gank ได้ตบ warbeats ไปแล้ว แม็กมัดเสียบกลับเข้ามา โอ้โห แล้วคุณมาซื้อของอะไรตอนนี้ เรียบร้อยนะครับ slither เก็บมาเลเคนไปอีกหนึ่งตัวฮัมเมอร์จะรอดไหมเมอร์รอดนะครับ
ตีแรง
ส slither ที่มี double มาจากเลนกลางนะครับ
ได้ double ได้ double เพราะว่าอยู่ว่าทำไมแรงจังวะ
แตกอย่างไวแล้วเราก็มากันที่เลนล่างนะครับ เกิดแล้วก็รีบมาเลย เพื่อมาป้องกันป้อมของเรานะ ฝั่งศัตรูราดถอยไปแล้วนะฮะผมก็จะออกมาเป็นเท้าเหล็กนะครับเพราะว่าช่วยเพิ่มความเหนียวเนาะ
ใช่ใช่ predator นี่อะครบเลย
เราไม่ต้องการวิ่งเร็วเราไม่ต้องการตีไวนะครับแต่เราต้องการความเหนียวเนาะเพื่อที่เราจะยืนได้นานนะ
ขาดวอลบีตัวเดียว
ดูเหมือนเลนบนจะมีประเด็นนะครับเรียกรวมพลกันแล้ว ไม่ได้ว้าไปที่เลนบนเพื่อช่วยเพื่อนๆนะครับ
ปา skill ไปก่อนเด้อ
ครับตอนนี้เรามีกัน3คนนะครับและฮัมเมอร์อยู่ในป่า
ไล่มาดิ
กำลังมารวมกันด้านบน
ไล่มา ไล่เลยไล่ได้ไล่เลย
ตอนนี้กำจัดงูก่อนนะครับ ทางขวางคอตอนนี้ฮัมเมอร์โดนเปิดและ stun ให้เพื่อนแล้วนะ ฮัมเมอร์ตายไปแล้วนะครับโดยพิษของ slither ผมกด ulti ใส่ฟาโลไปแล้ว ปั๊บฟาโลก็ได้แตกไปแล้วนะครับและชีก็ได้ฆ่ามาเลเคนนะเดโวตบแม็กมัดหายไปตอนไหนไม่ทราบได้ warbeats ตบผมแล้วนะครับ ฮิวไปหนึ่งทีแล้วเบนเป้าไปที่กบ
ตีดิช่วยเพื่อนตี
ช่วยเพื่อนตีเดโวว่าไงเดโวว่าไงจังหวะนี้ warbeats โอ้โหเรียบร้อยนะครับแตก5ตัว
Alas, only one of your ghosts is under attack.
Soul Reaper นี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ มี skill heal ทั้งเลือดทั้ง mana แต่ว่าเฉาะค่อนข้างเบาเนาะมันต้องใช้คาถาฟ้ามาดู scene ตลกๆนะครับ ตอนนี้เล็งเป้าไว้ที่ฟาโลอยู่บนคนเดียวนะครับผมก็จะ วางแผนกระกบเพื่อจะตบฟาโลกันนะครับ จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละโอ้โหเหมือนฟาโลจะมีวอร์ดนะครับ แปลกแฮะ แอบก่อนนะครับจังหวะนี้ ฮึบฮึบ เอ้ยมันน่าจะมีวอร์ดนะนี่ ปรากฏเอ้า <laughs> ติดคิว เอาทำไงดีทำไงดีเอา skill หนึ่งไป โอ้ รอด <laughs> สรุปไม่ได้ตีนะครับฟาโลโดนชีป่าตีเกือบตาย
ตัวไหนก็ได้
<laughs> โอ้ ก็เป็นซีน โง่ๆตลกๆนะครับ แล้วก็ไปดู rune กันนิดนึง โอเคได้ Wind Walk นะครับตอนนี้เราก็ไปกันที่เลนล่างเลยนะครับเหมือนจะมีประเด็น ฝั่งข้างล่างนี่ออกกัน4คนเลยนะครับเพื่อมาลุมป้อมผม และป้อมผมก็ แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีการบวกกันหรือไม่นะครับ ฝั่งศัตรูดูเหมือนจะล่าถอย แวะตัด rune กันเล็กน้อยโอเคมี rune เงินนะครับ เดโวเอาใหม่พี่ชาย
ดึงได้ไหม
เดโวไม่เอาเดโวไม่เอาผมเอานะครับ ชาติใครไม่ทราบได้ครับดูเหมือนจะเป็น slither และ slither เปิด skill หนึ่งใส่เดโวแล้วนะ warbeats ที่บวกฮัมเมอร์แล้ว สู้ฮัมเมอร์ไม่ได้นะครับ เมื่อกด ulti อยู่นะครับผมก็ยืนคุมเชิงกันก่อนนะครับ เพื่อนบอกให้เอาผมก็เอาละครับ warbeats แตกเป็นที่เรียบร้อย ตัวไหนต่อดี slither กับฟาโลนะครับตอนนี้มาเลเคนเปิด ulti ฮัมเมอร์ stun ฟาโลขังทำไมนะครับกด skill หนึ่งเข้าไปป้าบหายสองครับผมเรียบร้อย ได้2ตัวแบบงงๆนะครับ ดันกันต่อ เงินนี่ ตอนนี้ผมนี่สุลต่านแล้วครับ และ อาบเรียบร้อยนะครับป้อมล่างของศัตรูเสียไปแล้ว พร้อมกับฮีโร่อีก3ตัวนะครับ ดู mana ให้มาริเคนหน่อยนะครับดูการซับของมันซะก่อนโอ้โห mana เต็มเปี่ยม กลับบ้านไปออกของกันสักเล็กน้อยนะครับเลนบนดูเหมือนจะมีประเด็นนะครับและชิโดนเดโวกินไปก่อนแล้วนะฮะแตกในป่าอะไรในป่ามีอะไรต่อเอากลับมาทำไมไปดูในป่าสิ กบโดน slither ไปแล้วนะครับจังหวะนี้ผมคิดว่าออกม็อกน่าจะดีกลับไปดูที่ fight กันต่อแม็กมัดฆ่าเดโวไปแล้วฮัมเมอร์ตบ slither หายไปแล้วนะครับมาริเคนที่เพิ่งจะมาถึง ยังไงดียังไงดีมองไม่เห็นนะครับเอามาริเคนฟาดเข้าไป ฟาดเข้าไปเอามึนมึนกระจึกกระจึกกระจึก กระจึกยังไงต่อยังไงต่อ กระจึกกระจึกมองไม่เห็น <laughs> วอบิดมาแล้วนะครับฮัมเมอร์
มีปลากี่
stun มาริเคนเข้ามาจิ้ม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 ไม่ไหววิ่งหนีแล้วนะครับ วอบิดวิ่งด้วยความเร็วแสง เข้ามาตบมาริเคนและแตกไปที่เรียบร้อย ว่าไงพี่ชาย เอาวอบิดได้ไหม ฮิวให้ฮัมเมอร์สักเล็กน้อย ฮิวเรารีไว้นะครับไม่ต้องห่วง คิดว่าไงคิดว่าไงฟาโลหายไปก่อนเลยนะครับโอ้โหด้วย skill หนึ่งของผมและโดน ฮัมเมอร์ตันเข้าไปนะครับชี้กูพากไม่ถูกแล้วนะ วอบิดน่าจะ warp กลับบ้านไปแล้วนะฮะ เรียบร้อย ทำไมกูรู้สึกเหนื่อยจังวะเนี่ยกูหายใจทางไหนก่อน <laughs> ติยังเหลือนะครับตอนนี้ ulti ยังเหลือ slither ว่าไงนะครับเดโวกัดแม็กมัดตันเข้ามาเสียบ ฮัมเมอร์ฟาดฮัมเมอร์ฟาดและกด ulti ไม่ได้นะครับไม่หายเอาป้อมบังป้อมเลือดเลือดเอาโหวิ่งไม่ออกเรียบร้อยนะครับแตก3ในป้อม โอ้โห เป็นการเข้าที่สุดตึงนะครับ เรามาดูกันที่ซีนนี้นะครับผมเห็นแม็กมัดนั้น wind walk อยู่โอ้โหมันเสียบเข้ามาแล้วกด skill หนึ่งเข้าไปดูเหมือนจะไม่โดนนะครับเพราะว่าแม็กมัด wind walk เนาะเรามองไม่เห็นมันก็น่าจะไม่โดน ไป test อีกทีหนึ่ง มันยังอยู่นิ่งนะครับ ถอยกลับมาก่อนนะครับจังหวะนี้ เอาละเราทำการเคลียร์ creep กันสักเล็กน้อยนะครับเพื่อไม่ให้ creep เข้าป้อม ทันใดนั้นเองแม็กมัดเสียบฟาวโลพุ่งมาขังและก็แตกมันที่เรียบร้อยเลยนะครับโอ้โหทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากๆโอ้โหฟาโลได้ Blade Mail แล้วด้วยนะครับ มากันแล้วแต่เราก็ได้ม็อกสมบูรณ์แล้วนะ จังหวะนี้เพื่อนเรามาออกันแล้วที่เลนบนแต่ไม่สนเลยนะครับ ตันไปก่อนเลยเอากบเข้าวอร์บิทที่ซุ่มอยู่ในป่ากด ulti แล้วแม็กมัดก็ซุ่ม ulti เช่นกันนะบิงเข้ามาหายไป2นี่เหลือเพียงเดโวเท่านั้นนะครับ
ออบนหมดเลย
ตอนนี้แค่ที่ฟาร์มป่าอยู่ ป้อมบนเราไม่น่าจะรอดกันแน่ เดโวกระชากผีไม่ทราบได้
One of your crypts is under attack.
<laughs> นี่
The Legion destroyed
บนเราแตกชัวร์ๆแล้ว ไปกันป้อมสองกันเล็กน้อย
a Hellborn belfry.
นะครับผม แม็กมัดมาเดโววิ่งหนีมาก่อนเลยนะครับ ผมพกหวาดฟ้ามาด้วยเพราะว่าไม่อยากเห็นแมงมัดบินวอล์ก อย่าคีบไม่ให้คีบเข้าป้อมกันหน่อยนะครับเรามีม็อกมาแล้ว ยังไงดีครับเพื่อน เพื่อนว่าไงเลนบนเรากันดีไหม แล้ววอร์ดไปไหนหมด ซื้อวอร์ดส้มไปซะหมดเลยนะ เกียร์คีบกันเล็กน้อย ได้ม็อกมาเนี่ยฟาร์มสบายๆนะครับสำหรับ Soul Reaper ในป่ามีการบวกกันแล้วนะฮะ โดนแม็กมัดเสียบเนี่ยฟาโลเปิด map ผมที่เข้ามาจับแม็กมัด
เสกได้ไหม
คิดว่าไง slither เปิด ulti โดนด้วยนะครับโอ้โหก็หลบทัน เอโวนี่กัดแม็กมัดแม็กมัดเสียบมาริเคนเข้านะ อบเสก ยังไงต่อนะครับพิหายไปแล้วแล้วก็ฟาโลต่อเลยนะครับ
Stay dead, you fool.
ต่อนะครับยังไงต่อเลนกลางเลนกลาง เวียงดาบเข้าไป slither เอามาริเคนซอยเรียบร้อยนะครับ slither แตกตามกันไป จะได้เปรียบพอสมควรเลยนะครับ มีอันติ ป้อมกลางดีกว่าพี่ชาย เอา warbeats ปาด ulti ไม่ได้นะครับผมวิ่งหลุดระยะไปแล้ว
ที่มันตามไม่ได้วะ BKB
warbeats ต้องวิ่งเร็วจริงๆนะครับ เดี๋ยวคลิปแล้วก็ตบเลนกลางกันสักหน่อย เอาป้อม อาณาหมดง่ายจริงๆเลยนะครับ ฟาโลมาจากไหนไม่ทราบได้นะครับพุ่งมาแล้วเปิด ulti ชิเข้านะครับโอ้โหฟาโลแตกนะครับเดโวก็แตกเช่นกัน มันก็เสียบเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ผมที่มีม็อกก็ยิ้มเลยครับ ผมปัก ulti แล้วได้สิ้นชีพไปแล้ววันนี้ยังไงต่อดีโอ้โหแมงมัดแตกนะผมก็แตกตามไป
เด็กๆไปน้อง
รอบนี้ไฟแพ้นะครับแต่ก็ได้ป้อมถือว่าคุ้มอยู่ สิ่งต่อไปที่ผมจะออกคือ Spell Sunder นะครับหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าตัดเลือดนั่นเองนะครับตอนนี้เพื่อนๆผมก็ได้มากันที่เลนกลางแล้ว ไงดีครับโอ้โหกบเปิดเลยนะจังหวะนี้เสกไปแล้ว มาริเคนเปิด ulti slither ก็เปิดเช่นกัน ใส่กันนัวครับผมโอ้โหกด ulti ใส่ชิหายไปแล้วครับฟาโลโดนทุบหายไปไหนไม่ทราบได้โดน skill หนึ่งของผมต่อ warbeats เก็บเดโว และ warbeats จะมาเก็บผมนะครับโอ้โห step วนนะครับ step วน ม็อกละลายนะ ม็อกละลายไปเรื่อยๆ warbeats มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมด ulti เรียบร้อยนะครับโดน skill หนึ่งของผมเข้าไป
ยังไงอ่ะ
มันอยู่รอบเสาเนาะเสากบมันยิงอยู่
MVP ในศึกนี้คือเสากบนะครับ <laughs> วอร์บิเป็นฮีโร่ที่วิ่งเร็วนะครับ
เสาก็มันมองเห็นแบบมืดด้วยวะ
ไม่ได้วิ่งเร็วอย่างเดียวนะลนด้วย
มัน
ถ้าใครเล่นจะรู้นะครับ ว่าเล่น warbeats มันลนแค่ไหน อันนี้ ฟาโลมาแล้วครับ แม็กมัดมาจากไหนไม่ทราบได้นะโอ้โหเสียบทำให้ผมหลุดออกจากกรงมาแล้ว
อ้าวเหี้ยรอดเฉยรอด
ยังไงจะรอดหรือไม่ฮิวไปอีกหนึ่งครั้งนะครับโอ้โห ห้อยพระอะไรนะครับบอกหน่อย รอดนะครับผม ต้องขอบคุณแม็กมัดนะครับที่เสียบทำให้ผมหลุดออกจากกรงมาได้
เงียบ รอเลย
ป้อมไม่ไหวนะครับป้อมแหกแล้ว วันนี้ฟาโรบิงเข้ามาขังแล้วนะโอ้กดเบดเมลด้วย slither ตามแล้วก็ชิเข้ามากด ulti เรียบร้อยนะครับโอ้โหทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความเร็วแสง
ลงกูหมดเลย
ไปหมดแล้ว
จังหวะนี้เลนบนมีประเด็นนะครับโอ้เดโวตบฟาโรอย่าง carry ชิก็ได้ฆ่ามาริเคนไปแล้วนะครับ แม็กมัดกด ulti บึ้มเข้ามาตัดเดโวไปอีกหนึ่งตัวนะฮะ
ไม่ได้วะ
เกมนี้ดูเหมือนชิจะเป็นตัวที่สำคัญ
น่าจะมีทันเดอร์
โดนปลดอาวุธก่อนเลย
มากเลยนะครับเพราะว่าตัดการโจมตีของมาริเคนไปได้ ตอนนี้ผมก็ได้เกิดแล้วนะมากันที่เลนกลางเลยครับผม
เพื่อนไม่เข้า
ทำไมอ่ะ
จังหวะนี้กบเปิดใครไม่ทราบได้นะครับฟาโลเข้ามาซับเพื่อน ผมปัก ulti ผมก็ได้ช่วยซับช่วยตีแล้วบอบิดนี่เห็นผมเป็นอะไรครับเนี่ยโอ้โหใส่แต่ผมมาเสียบเรียบร้อยนะครับแตกไปอีก
เราต้องเสก
จังหวะนี้พากไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ
ปักอันติแล้วค่อยรัด
คนหายเป็นแป๊บเดียวหาย3ตัวนะฮะ โอเคผมว่าผมต้องออกอะไรมากันวอร์บิดสักหน่อยแหละ
คิด เฮลโน
ดูเหมือนว่ามันจะล็อกผมคนเดียวเลยนะครับโอเคผ่านไปได้ไม่นานผมก็ได้เกิดแล้วนะครับแม็กมัดกด ulti เข้ามาเปิดเฉยเลย ฟาโลก็เปิดผมเหมือนเคยนะครับแต่รอบนี้มีบาลีไอดอลกดกันเวทเข้าไปหนึ่งครั้งและฮิวเพื่อนก็เข้ามากันอย่าง เต็มที่ครับ ตับ หายไปอีกหนึ่งตัวตับไข่ไม่ทราบได้ <laughs>
ต้องเก็บฉี่ก่อน
มันบวกกันเร็วมาภาคไม่ทันวะ เอาละครับจังหวะนี้เดโวเข้าชิไปแล้วอ้าว ไงเป็นไงชินี่ตัวสำคัญนะครับ วอบิดมาอีกแล้วนะครับวอบิด
Too some.
เป็นโรคอะไรวะมันตีแต่ผมอะ <laughs> สเต็ปวนป่าสเต็ปวนป่ารอบนี้ไม่มีเสากบนะครับหายไปแล้ว ผมว่าผมคงต้องออกเขียวมาแล้วแหละมา
เดี๋ยว
วอบิดมึงมาจังหวะนี้ก็มาออกกันที่เลนกลางนะครับโอ้โหนี่มัน3ทางเลยมิดวอลกันแน่ ฟาโลเปิดมาอีกแล้วนะครับ เดโวกะจะดึงผมแต่ได้คลิปกลับไป กดบาลีไอดอลว่าไง ฮิวกันต่อนะครับบอบิดมาอีกแล้วนะครับแต่กดเขียวนะ ฮิว สับไม่ทันนะครับโอ้โหแตกเหมือนเคยโอ้โห slither เก็บ 3 มาริเคนว่าไงมาริเคนว่าไงโดนชี้เก็บไปเหมือนเคย
โอ้ตีสองรอบเหรอวะ แล้วโดนขัง
ดูเหมือนฝั่งนู้นน่ะจะล็อก
แม่งออกเรียนติ
ที่เนี่ยจะล็อกมาริเคนตัวเดียวเลยนะครับ โอ้โหฝั่งผมแตกไปถึง4ตัวเหลือเดโวเพียงตัวเดียวเท่านั้น บาแหลกเราจะหายหรือไม่ ตึงตลอดทั้งเกมนะครับ บวกไม่พักอย่างกามิดวอร์
One of your crypts is under attack.
เกี่ยวยังเอาไม่อยู่นะครับอย่างวันนี้ บีที่ขึ้นป้อมอย่างวันแรกมัดโดนดึงนะครับ เตโวกัดเข้าไปแล้ว
Legion have destroyed a
กัดแต่ว่าไม่ตายนะครับ
Hellborn belfry.
ดูท่าบาแลกน่าจะแตกเป็นแน่นะครับ
A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
เรียบร้อยนะครับบาแลก ใกล้
A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
ไกลตามกันไป ฝั่ง ศัตรูล่าถอยไปแล้วนะฮะ ต้องออกอะไรมาแก้ warbeats สักหน่อยนึงแล้วอ่ะมันเล่นแต่ผมอ่ะจังหวะนี้ผมก็ได้ออกพายุมาแล้วนะครับ
skill เรื่อย
เหมือนจะมีการบวกกันที่คองนะครับ จริงนะครับ ฟาโลเปิดมาแล้วจังหวะนี้เพื่อนแล้วแม็กมาเสียบกลับเข้ามา ใครเล่นผมนะผมก็เล่นเลยสบายสบายกดพายุเพื่อกันพิษงูนะ ฮิวหนึ่งเพื่อฮิวเลือด งูพิษว่าไง พิษว่าไง ครับนะฮะไม่น่าทันนะครับ ปรากฏว่าทันเฉยโอ้โห
ๆเอากองเลยดิ
จุดนี้ผมก็รอดนะครับ เมื่อตีคองต่อเลย ฮิวให้เพื่อนได้นะครับ
ต้องเต็มนะ
ผมก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับจังหวะนี้ฮัมเมอร์เก็บคองโอโฮโรชิ ulti ค่อนข้างที่จะแรง
ต้องหาคนเอาฉี่ให้ผมคนหนึ่งอ่ะ ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
เอโวจับชี้ก่อนเลยนะครับกระชากกลับมา ปั๊บปั๊บฟาดไปอีกหนึ่งทีฮะเรียบร้อยชี้แตกไปแล้วนะครับฮิวมานาให้เดโวสักเล็กน้อย
ถ้ากดฉี่ได้ตัวอื่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเลย
ตึงตลอดทั้งเกมนะครับบอกเลย ไม่มีเว้นไม่มีว่างไม่มีฟาร์มอะไรกันทั้งนั้น บวกอย่างเดียวจังหวะนี้เหมือนจะมีการแก้วอร์ดกันนะครับโอ้โห slither เลือกการปักวอร์ดที่ชาญฉลาดมากเลยครับการปักวอร์ดฟ้าหลบในนะครับเขาเรียกว่าการปักวอร์ดฟ้าหลบใน
หมดแล้วใช่ไหม
เราไม่สามารถที่จะไปยิงแก้ได้นะครับแต่ฝั่งนู้นสามารถแก้ได้ในกรณีที่ป้อมฝั่งนู้นจะยังเหลืออยู่นะครับ
อย่างน้อยผมตายตัวเดียวไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเฮ้ยเดโวเอา
ในป่ามีประเด็นแล้วนะครับฟาโลล็อกใครครับ เจโวนะจังหวะนี้ เปิดกด BKB เข้ามาแต่ฟาโลแตกไปก่อนเลยนะครับเพื่อนไม่ยอมตาม
เอองูพิษหมดอันติแล้ว
ต่อบวกต่อไหมเพื่อน เพื่อนบอกรอเดี๋ยวเพื่อนฉันครึ่งเดียว ก็ตีป้อมกันก่อนนะครับ อยู่กันสักเล็กน้อย เอโวกระชากไปแล้วนะครับแต่มันจะได้ลมกลับมา
ยิงให้เรื่อย
เหี้ยโดนตัน
โอ้โหแล้วมาริเคนแตกที่ด้านล่างนะครับเราไล่บนไปเลย
โอ้โห ถ้าไม่โดนตันนะ ได้อยู่เมื่อกี้
นี่ฝั่งศัตรูเป็นเหลือกันแค่เหลือ4คนเท่ากันนะฮะฟาโลแตกไปเพียงตัวเดียวเท่านั้น ผมที่ไม่ยอมกลับก็โดน slither เข้าไป
ๆกลับกันหมดเลยเหรอ
กดหมุนเข้าไป กดรี ulti แล้วนะครับ เอา
อุ้ยอุ้ย
ฆ่ากันอะไรกันเนี่ย <laughs> มาแม็กมัสเสียบเข้ามากดบาเรียไอดอลเข้าไปนะครับ มี ulti ไม่โดนและเก็บชิไปก่อนเลย มัดโดนล็อกโอ้โหกด skill หนึ่งหายไปอีกหนึ่งครับสรุปเก็บ2
สวย
เก็บ3นะครับ slither โดนละอ
เนี่ยผมว่าต้องสองทางอย่างเงี้ยถึงจะได้
เฮ้ยมันซื้อสองเลยวะ
องม็อก ซื้อ2ตัวเลยนะครับฝั่งนู้น
ฮิวฮิวฮิว
ขออภัยนะครับจังหวะไฟกันชวนละมุนนัวๆเนี่ยผมพากไม่ค่อยทัน
วอลบิดไม่น่ากลัวเลยโดนตันเลยเมื่อกี้หน้าเจ๊กเลย
<laughs> ดูภาพเอาแล้วกันเนาะ
เอาถอยก่อนไหม
เสียงประกอบเฉยๆนะครับวันนี้เดโวกระชากได้คีป
หมดแล้ว
มานาหมดแล้วเหรอ
กลับมา
หมด เออหมดแล้วหมดแล้ว
ในกลางมาดันโหดจังวะ
ปล่อยให้มันซื้อฟรีไป
slither ไม่ใช่ slither soul reaper นี่ skin 2กับม็อกผสมกันนี่มันแรงมากเลยนะครับ
มีเจนบนอะ
เดโวจับ slither ก่อนเลยนะครับก็เดินเข้ามาฮิวตีและกด ulti สับเป็นที่เรียบร้อยนะหายไปอีกหนึ่ง แม็กมัดว่าไงครับผมกดพายุล้างพิษก่อนเลยไม่ทันนะครับไม่ใช่ไม่ทันไม่หายนะครับฟาโลเข้าฮัมเมอร์แล้ว ที่กด ulti ไปอีกครั้งหนึ่งวอลบิดมาอีกแล้ววอลบิดกดว้าไปเลยดีกว่า เรียบร้อยอ้าวฟาโล <laughs> เวนเลย อันนี้ชี้กด
โอ้
skill หนึ่งใส่ผม
โดนฟาโลว่ะ
ยังไงยังไงแม็กมัดมากบเข้าเลยครับ เพื่อนผมนี่อย่างดีเรียบร้อยมาริเคนเก็บแม็กมัดไปแล้วนะครับแต่เดโวแตกไปแล้วครับผม ไปครับบวกกันต่อบวกกันต่อ
มาดูนะวอลบิดแม่งจะออกฮา
มันถอยมันถอยมันถอย
non-stop จริงๆ
ร์กอนเบด ไปดู
อย่างตึง <laughs> เอาไปเอามาผมไม่ได้มาแก้งูพิษกับชิแล้วนะครับผมมา fight กับวอร์บิทแล้วตอนนี้
A Legion belfry.
เอาแล้วนะครับจังหวะนี้ฝั่งเพื่อนของผมออกกันที่เลนล่างแล้วนะครับผมไปเคลียร์ creep ที่เลนกลาง พร้อมที่จะดัน
เฮ้ยวอลบิดวอลบิดเดียวๆเลย
ดูเหมือนในป่าจะมีประเด็นแล้วนะครับมาริเคน versus วอร์บิทและฮัมเมอร์เข้ามาเสริมทัพ กด ulti แล้วทุบทุบทุบฟาดเรียบร้อยนะครับโอ้วอร์บิทถูกเก็บไปแล้ว งูพิษค่อนข้างที่จะน่ารำคาญนะครับ เอามาฮิวมาริเคนกันเล็กน้อยไหม
ก็ออกเรียนตีเพื่อน
ฮิวทั้งมาริเคนโดน
ปัก
creep ด้วยนะ
กลางก่อน
มีการได้เสียป้อมกันอย่างแน่นอนนะครับ
โอเค รอเหมือนกันแหละไอ้อันนี้กูก็รู้อยู่กูแค่บอกไม่เห็น
ดันสองทาง
มีสองทางได้อยู่
ไม่ดันเลยครับคีปฝั่งเราไม่ดันกันเลยทีเดียวเชียว ครับจังหวะนี้กบมีการปัก ulti ที่ป้อมแล้ว ฟาโลบิงเข้ามาขังมาริเคน มาริเคนว่าไงโอ้โห slither กด ulti เข้าไป แม็กมัดก็เข้ามานะครับอย่างวันนี้
ซ้ำมึงนั่นบ่ ขี้ดัง
ไม่น่ารอดแล้วนะครับ
นี่อ่ะ
<laughs> เรียบร้อย
โอ้ไม่รู้จักไปน้องตบกูยังลูก
พิษแม่งโคตรแรงเลยวะ โอ้นะครับจังหวะนี้ slither มีการ blink เข้ามาครับพิษใส่เดโวแล้วแม็กมัดเข้ามาเสริมทัพ ยังไงดียังไงดีเออว่าไงเอาเออทุบใครวะนะทุบชินะครับ ปั๊บเรียบร้อยนะโอ้โหโชคดีชิพอดีชิตายทันทีเลยนะฮะ
เฮ้ยชี้พอดีเลย
มันที่วินวอล์กอยู่แม็กมันที่วินวอล์กอยู่นะครับ โอ้ก็กินนะครับวน
หนึ่งที
วนวนใครจะตายก่อนกันนะครับปาบเรียบร้อยนะครับแม็กมัดตายก่อนนะครับ
ตายเฉย
โอเค ฮัมเมอร์เก็บ2เดโวเก็บ1นะครับในฉากนี้
สเปลแล้วผม
ศัตรูเหลือเพียงตัวเดียวก็คือ warbeats นะครับบวกกันอย่าง non-stop นะครับพากกันไม่ถูกกันเลยทีเดียวเชียวยอมขาย spell นะครับออกกดอาวุธมาเลย ไอเขียวออกเสกไก่มาเลยนะครับ เลย warbeats เพื่อแก้ warbeats โดยเฉพาะ จากจะมาจับงูพิษกับชิ <laughs> กลายเป็นต้องมาจับ warbeats นะครับ รูปเกมแบบนี้ถ้าเราจับ warbeats ได้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับเพราะว่าชิก็มีตัวอื่นเก็บอยู่นะครับผมก็ไม่ได้เล็งชินะผมเล็งแต่ warbeats นะครับดูเหมือนฝั่งศัตรูจะไปออกกันที่เลนบนนะครับเพื่อจัดการมาริเคน ฟาโลเข้ามาริเคนแล้วนะครับบวกกับชิด้วย ผมก็ตีเลนกลางเลยครับผม มาริเคนแตกเป็นที่เรียบร้อย เลนกลางก็แตกเช่นกันนะครับพร้อมกับเลนล่างตอนนี้ warbeats มาแล้วครับ จะเอาหรือเปล่าพี่ชายมาสิผมออกของมากันคุณเลยนะ โอ้ดึงมาแล้วนะครับโอ้โหจังหวะนี้ดึงล้มนะครับ <laughs> ตีป้อมกลางเลย ฟาโลเข้าเดโวกบเสก slither blink มา ulti blink มา ulti แล้วครับกบลัดผมก็ skill หนึ่งไปก่อนนะกด barrier idol เพื่อกันพิษงู ปัก ulti เข้าไป warbeats มาแล้วนะครับ เจ้ากำเจ้าเก่า นี่เหลือแค่ผมกับเดโวเท่านั้น ป้อมเลยตีป้อมเลยฮัมเมอร์แตกไปแล้วนะครับ เลนบน warbeats ว่าไง บิดจะเอาไหมล่ะ warbeats อะ มาเสียบเข้ามาแล้ว กดพายุหมุนติ้วติ้วนะครับฟื้บฟื้บฟื้บลงมา เรียบร้อยนะครับโดนตี stun <laughs> พายุไม่ช่วยอะไรเลยนะครับวันนี้ศัตรูดันมาที่เลนบนแล้วนะครับว้ามาเพื่อป้องกันกันสักเล็กน้อยกดเกราะให้ creep หน่อยนะครับทำให้ creep ตีแรงขึ้นนิดนึง มานะครับ warbeats ก็มา จับ warbeats ก่อนแล้วครับเสก warbeats แล้วฟาโลเข้าผมแล้วจากวันนี้โอ้โหพายุมาอีกครั้งหนึ่ง รอบนี้กด barrier idol ไปหนึ่งครั้งนะครับกดปัก ulti ไม่ตายนะครับฟาโลยืนแช่ครับ กบ ulti 2ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะทรงประสิทธิภาพ ที่กด ulti โดนใครไม่ทราบได้นะครับกด skill 1เข้าไป slither blink มา ulti แต่ไม่โดนผมนะฮะ ยิวเข้าไปนะครับ แม็กมัดว่าไง เดโวช่วยไว้ แม็กมัดเสกแม็กมัดแล้วนะครับ อีตีปลดอาวุธต่ออายุโอ้โหเสียบไม่โดน เดโวยืนละลายเดโวยืนละลายเรียบร้อยนะครับโอ้โห พากไม่ถูกกันเลยนะครับ บาแหลกของศัตรูเบอร์ริเคนไปทำอะไรนะครับ slither ซื้อเกิดมาแล้วนะครับ warbeats ก็ซื้อมาเช่นกัน slither blink มา ulti เดโวก็กัดเหมือนกันนะครับ กด ulti สับโอ้จังหวะนี้ warbeats เจ้ากรรมเจ้าเก่าครับกดพายุ แล้ววิ่งต่อกันเลย เตะไก่โดนใครไม่ทราบได้โอ้โดน warbeats นี่แหละ วิ่งวิ่งสิวิ่งสิเอวิ่ง สเต็ปป่ากันหน่อยเอาฮิว ฮิวเอาฟาโลเปิด map ให้เพื่อนนะครับ เอาชีวิตผมไปได้เลยถ้าจะขนาดนี้ <laughs> วันนี้ขายพายุออกเกาะน้ำแข็งนะครับเพื่อที่จะทำให้ warbeats ตีช้าลงนะครับ ฮัมเมอร์โดนชิเก็บไปแล้ว โอ้ยบวกกันไม่พัก อ่ะ warbeats มาตัวเดียวยังไงดี เดโวกดกินไปแล้วนะครับแม็กมัดเสียบเข้าไป ฟาโลเข้าขังขังไม่ขังไม่ขังนะครับจังหวะนี้ยังไม่ได้ปลุกเสก คนละขัง กด ulti เข้าไปที่ warbeats นะครับโอ้โหปิดชีวิต warbeats ไปได้ พี่ก็เก็บผมเช่นกัน งามแล้วครับฝั่งศัตรูเหลือกัน4คนเนาะ เราเหลือ2มีกบอยู่กบน่าจะกันป้อมให้ได้อยู่นะครับ ลวงเข้าไปเรียบร้อยนะครับเดโวดึงมาแล้วนะครับ ลมครับผมป้อมเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบเลยนะครับให้ฝั่งศัตรูแตกถึง3ทางแล้วเนาะตรงเดิมเลยนะครับไม่ได้แบกแต่ก็ไม่ได้แจกนะครับเน้นทำงานเป็นทีมนะครับทุกคนมี position ของตัวเองนะครับไม่มีใครแบกใครนะครับทุกคนในทีมนั้นช่วยกันทุกคนอันนี้เลนกลางมีประเด็นแน่นอนฮะเดโวกระชากมาแล้วนะครับโอ้โหคีปการออกครั้งนี้จะเป็นการออกครั้งสุดท้ายใช่หรือไม่ไม่ใช่นะครับตอนนี้ฟาโลขังแล้วนะครับเดโวโดน ไป ละลายละลายโดน ulti ชิเข้าไป late game แล้ว ulti ชิก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับชิมันไม่เหมือน sup นะมันเหมือน carry ไปแล้วกลาง ulti ไปแล้วเดโวกระชากฟาโลออกมาและ warbeats เจ้ากรรมเจ้าเดิมนะครับ กดอาวุธเข้าไป ทำไปก่อนนะครับ มัดมาเสียบผมแล้วนะครับ กดควันเหมือนเคยกดดัดเข้าไป ไก่และฮิวตี ตีตีตับเรียบร้อยนะครับหายไปอีกหนึ่ง กำเจ้าเก่าของผม จากไปแล้วนะครับรอบนี้เดโวดึงโดนนะครับ โลก็ฟาโลนะครับ ละลายไปแล้ว slither ที่ไม่มี ulti มี ulti ก็ไม่ใช่งูแล้วล่ะครับ ว่าไงชิว่าไง เตะไก่ไปก่อนเลยนะครับฟาโลซื้อเกิดมาแน่นอน เกาะน้ำแข็ง ตีทิ้งกันนะครับไอ เนาะน่าจะเป็นเดโวนะครับ กัดไปเลย กัดฟาโลกัดไม่ได้ <laughs> วางไม่ถูกเลยตอนนี้ แล้วเจ้ากรรมเจ้าเก่าปลดอาวุธเข้าไป ฮิวหนึ่งเพื่อฮิวเลือดเรียบร้อยแล้วนะครับ ชนะแล้วแต่ยังมันอยู่นะ บิดว่าไงเสกไก่และฮิวต่อนะครับ วิ่งไวด้วยความเร็วแสงแล้วไง ulti หมดกดเกาะน้ำแข็ง skill หนึ่ง KB เหรอ KB เหรอ เรียบร้อยนะครับโอ้โหชนะ warbeats สักทีนะครับ เฮ้ยจบ